ไฟฟ้าที่ ปักเสาพาดสายแล้วก็ ผ่านตามบ้านเรือนนะ ต่างๆแบบนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใคร มีหน้าที่หรือความรับผิดชอบยังไงนะครับ
ความรับผิดชอบต่อไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าดูดนะ หม้อแปลงไฟระเบิดเนี่ยคือปัญหาเกี่ยวกับไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ยเขาดูที่มิเตอร์อย่างนี้เป็นหลักนะครับ ถ้า ส่วนที่ต่อจากมิเตอร์เข้าบ้าน ผู้ขอไฟผู้อยู่ในบ้านนะคุณเจ้าของเรือนอาคารผู้ใช้ไฟต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าอยู่นอกมิเตอร์นะสายไฟที่ ก่อนเข้ามิเตอร์จนถึงเสาไฟทั้งหลายเนี่ยหม้อแปลงหลายเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นผู้รับผิดชอบดูแลนะครับ ดังนั้นเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบก็คือ
อย่างหม้อแปลงทั้งหลายนะที่ตามสายไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ยครับ เกิดมันรั่วมันช็อตมันดูดเหมือนที่สำเพ็งนะฮะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงเขตเทศบาลอบตอบจ นะกรุงเทพมหานครต้องรับผิดชอบกับชาวบ้านนะเกิดไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าดูดไฟฟ้าช็อตเสาไฟฟ้าล้มนะใช้ชาวบ้านเนี่ยนะฉะนั้น เขตเทศบาลอบตอบจนะกรุงเทพมหานครหรือว่าการไฟฟ้านะ นครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหน่วยงานรับผิดชอบถ้าไม่ดูแลก็ถือท่านมีส่วนในการประมาทนะฉะนั้น นะก็ต้องดูนะฮะว่ามันอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานไหนหน่วยงานต้องรับผิดชอบนะดูแลตลอดเพราะคุณมีวัตถุอันตรายอยู่ในครอบครองนะถ้าในส่วนที่จากมิเตอร์เข้าบ้านนะ ก็เป็นความรับผิดชอบ ของ บ้านแต่หลังไปนะแต่ถ้านอกมิเตอร์นะยันย้อนหลังไปเสาไฟฟ้าหม้อแปลงทั้งหลายเนี่ยนะก็เป็นความรับผิดชอบของการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงเขตเทศบาลอบตบจหรือกรุงเทพมหานครนะ หน่วยงานที่รับผิดชอบหน้าที่ดูแลต้องดูแลรักษาความปลอดภัยไม่ไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าระเบิดนะหม้อแปลงระเบิด นะต้องหมั่นตรวจตาเพราะท่านมีวัตถุ อันตรายไว้ในความครอบครองรวมถึง หลังมิเตอร์เข้าไปเจ้าของบ้านก็มีที่ต้องดูแลนะสายไฟมิเตอร์ไม่ให้เกิดการรั่วช็อตคนภายในบ้านหรือแขกที่มาเที่ยวในบ้านหรือแขกที่มาพักในอาคารสถานที่ในโรงแรมรีสอร์ท นะอพาร์ตเมนต์คอนโดต่างๆนะเราต้องรับผิดชอบนะ ฉะนั้นนับกันที่มิเตอร์นะ ถ้า จากมิเตอร์เข้าบ้านเข้าอาคาร เข้าโรงเรือนเข้าโรงแรมเข้ารีสอร์ทเข้าอาคารสถานที่ต่าง เจ้าของบ้านเจ้าของโรงแรมเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของโรงเรือนนั้นเป็นผู้รับผิดชอบ หลัง ก่อนเข้ามิเตอร์ไฟนะเขตเทศบาลอบตอบจการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวง นะรวมถึงกรุงเทพมหานครต้องรับผิดชอบนะฮะหลักง่ายๆแค่นี้นะเพราะถือว่ามีวัตถุอันตราย คือกระแสไฟฟ้าไว้ในครอบครองนะเว้นแต่ท่านจะพิสูจน์ได้ว่า มันเป็นเหตุสุดวิสัย นะหรือความผิดของ เอ่อผู้ เอ่อที่ได้รับภัยอันตรายเองเช่น อยู่ๆดีไม่ดีก็ไปปีนเสาไฟฟ้าเงี้ยเล่นนะหรือดีไม่ดีก็ไปสร้างก่อสร้างใกล้ๆเสาไฟฟ้าแทนจะ เอ่อครอบเสาเอ่อครอบสายไว้นะ ก็ไม่ทำหรือบางทีไปเชื่อมเสาไฟฟ้าต่อไฟฟ้าเองโดยที่ไม่ได้แจ้งให้การไฟฟ้าตัด กระแสไฟฟ้าเงี้ยเป็นความผิดของเขาเองนะอันนี้การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตเทศบาลอบตอบจกรุงเทพมหานครหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องรับผิดชอบรับเป็นความผิดของฝ่ายนั้นเองนะก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ